สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเริ่มใช้งานเป๋าตังเลยนะ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เราใส่รหัสที่เราตั้งไว้ได้เลยนะคะ ในเคสนี้ใส่ลายนิ้วมือไม่ได้ สแกนลายนิ้วมือไม่ได้ ให้ทุกคนเปลี่ยนมาใช้เป็นรหัสผ่านแทนนะคะ เราที่เราตั้งไว้ หก หลักให้ทุกคนใส่ไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ขอให้จำให้ได้นะ ถ้าจำไม่ได้ให้กดคำว่าลืมพินนะคะ ตัวนี้ถ้าจำกันได้แล้วให้ใส่เข้าไปได้เลย พอใส่เข้าไปแล้วนะคะ จะพบหน้าหลักของเป๋าตังนะ จะมีคำว่า G Wallet ให้ทุกคนน่ะมองตรง G Wallet สีฟ้าๆนะ แล้วให้กดเข้าไปที่ G Wallet ได้เลย จะมีคำว่าสิทธิ์คนละครึ่งกรอบสีเหลืองๆตรงนั้น ให้ทุกคนกดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วจะขึ้นว่ามีสิทธิ์คงเหลือเท่าไหร่ คือวันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคม ถ้าทุกคนยังไม่ได้ใช้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แสดงว่าทุกคนสามารถเริ่มใช้งานกันได้เลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใช้ได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามารถตรวจสอบรายการย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ประวัติย้อนหลังก็กดได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน แล้วก็กลับมาที่หน้าหลัก เราก็สามารถดูเมนูอื่นได้